I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ตัวแทนไวนาดุมเปิดห้ากองกลางเป้าหมายลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ หลายคนมาแทนที่จีนี่ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าจอร์จิโอ ไวนาดุมมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์เตรียมเก็บกระเป๋าอำลาลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เจ้าตัวออกมายืนยันด้วยตนเองเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยอนาคตไวนาดุมนะครับเป็นหนึ่งในประเด็นเกี่ยวกับลิเวอร์พูลที่ถูกพูดถึงกันอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมานะครับหลังจากเขาหมดสัญญากับทีมในช่วงกลางปีนี้และไม่มีท่าทีว่าใกล้ที่จะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมหงส์แดงเลย จนกระทั่งล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ออกมาแถลงอำลาทีมอย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็ได้ต้นสังกัดใหม่แล้วนะครับนั่นก็คือบาร์เซโลนา ซึ่งจากเรื่องดังกล่าวนั้นแน่นอนว่าเป็นโจทย์ที่เจอร์เก้นคล็อปจำเป็นจะต้องหาจิ๊กซอว์ตัวใหม่เข้ามาเติมเต็มในจุดนี้เพื่อมาเล่นร่วมกับดิเอโก้ อัลคันตาราจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบินโญ่ให้ได้และนี่คือ5ตัวเลือกที่น่าสนใจในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ 1. โรดริโก เดปอลจากอูดิเนเซ่ มิดฟิลด์เลือดฟ้าขาวนะครับเป็นหนึ่งในแข้งที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมานานแล้วและเคยมีรายงานนะครับว่าหงส์แดงได้ติดต่อไปหามิโนไลโอลาเอเย่นของนักเตะเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยคาดการณ์กันว่าสโมสรต้องการค่าตัวนักเตะในระดับค่าตัว35ล้านปอนด์ โดยนักเตะวัย27 ปีนะครับถือเป็นแข้งสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนกลาง รวมไปถึงไปยืนเป็นกองหน้าได้ด้วยนะครับโดยในซีซั่นที่ผ่านมานั้นก็ถูกจับลงเล่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางให้กับต้นสังกัดคอยบัญชาเกมในแดนกลางสนามและสามารถทำได้ถึง9ประตูกับอีก9แอสซิสต์จาก36เกมในลีกและเป็นนักเตะที่ขยันทุ่มเทช่วยเกมรับได้ดีด้วยอย่างไรก็ตามหงส์แดงอาจจะมีการแย่งกับอีกหลายๆทีมอาทิเช่นลีดยูไนเต็ดที่ล่าสุดมีข่าวเข้ามาร่วมวงด้วยหลังจากที่นักเตะเป็นเป้าหมายของมาเชโล ปิเอลซาโดยที่ทั้งคู่เป็นคนชาติเดียวกันอีกด้วยนะครับก็คืออาร์เจนตินา 2. เรนาโต ซานเชสจากเลียว ชื่อของมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหงส์แดงลิเวอร์พูลมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาโดยมีรายงานว่าเจ้าตัวเป็นที่หมายปองของเจอร์เก้นคล็อปเพราะมองว่าดาวเตะในวัย 23 ปีมีสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับแดนกลางของลิเวอร์พูลตอนนี้ซานเชสนะครับกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจและดึงฟอร์มเก่งของตัวเองกลับขึ้นมาได้อีกครั้งเช่นเดียวกับสมัยที่แจ้งเกิดกับเบนฟิก้าหลังจากย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกไปร่วมทีมเรียลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 นะครับและมีส่วนสำคัญช่วยทีมพังงะคว้าแชมป์ลีกเอิงได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 10 ปีนะครับ 3. อิฟบิซูมาจากไบรตันชื่อของดาวเตะทีมชาติมาลีเริ่มที่จะคุ้นหูแฟนบอลหลายๆทีมมากขึ้นนะครับโดยนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากลิวมาโลดแล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงปี 2018 โดยแข้งวัย 24 ปีก็ยกระดับ ฝีเท้าฟอร์มการเล่นจนกลายมาเป็นห้องเครื่องคนสำคัญของนกนางนวลไบรตันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมชั้นนำในยุโรปและหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูล บิซูมานะครับกลายเป็นหัวใจในแดนกลางของทีมเจ้านกนางนวลไบรตันที่คอยคุมจังหวะการเล่นของทีมโดยมีทีเด็ดอยู่ที่การเข้าประทะและการแย่งบอลมาครอบครอง และจะมองหาเพื่อนร่วมทีมเพื่อตอบโต้คู่แข่งอย่างรวดเร็วซึ่งน่าจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระจอร์แดนแฮนเดอร์สันหรือฟาร์มโยในการเล่นเกมรับได้เป็นอย่างดีนะครับ 4. คาวิน ฟิลิปจากลีดยูไนเต็ด ชื่อของฟิลิปกลายเป็นแข้งที่ได้รับการจับตามองอย่างมากในซีซั่นนี้หลังเป็นส่วนสำคัญพาทัพยุงทองลีดยูไนเต็ดเลื่อนชั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษได้อีกครั้ง และก็ยกระดับผลงานของตัวเองให้เข้ากับการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกแบบไร้ข้อกังขาโดยฟอร์มอันยอดเยี่ยมดังกล่าวทำให้ดาวเตะในวัย 25 ปีถูกแกเรธ เซาธ์เกตเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มีชื่อติดทัพไปลุยศึกยูโร 2020 กลางปีนี้อีกด้วย 5. ฟลอเรียน นอยเฮาส์ดาวเตะดีกรีทีมชาติเยอรมนีก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคในปี 2018 โดยสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงให้กับทีมอย่างถาวรและได้รับการยกย่องมากที่สุดคนหนึ่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเจนนี่บิลนะครับสื่อชื่อดังของเยอรมันเคยออกมาเปิดเผยแล้วว่าลิเวอร์พูลก็เคยแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับนอยเฮาส์และตัวนักเตะเองก็มีใจที่อยากจะย้ายมาเล่นทีมแอนฟิลด์เช่นเดียวกัน โดยเฮาส์ในวัย 24 ปีนะครับมีค่าสัญญา 40 ล้านยูโรประมาณ 1,480 ล้านบาทเท่านั้นนะครับแถมมีผลบังคับใช้ในทันทีในช่วงสมัยนี้ด้วยซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับอายุในการใช้งานยังอีกยาวไกลถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านะฮะ และแฟนฟุตบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับชอบใครนะฮะที่จะมาแทนตำแหน่งจินี่วายเนดุมนะครับที่ย้ายไปสู่บาร์เซโลนาแล้วนะฮะเลือกจิ้มเอาเลยนะครับ5คนนี้ ไม่มีพลิกไวนัลดุมตกลงซบบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้ว Here we go นะครับ ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังคอนเฟิร์มจอร์จิโน วายนัลดุมกองกลางของลิเวอร์พูลตกลงย้ายซบบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นในเร็วนี้ โดยจอร์จิโน วายนัลดุมกำลังจะย้ายไปสู่บาร์เซโลนาคอนเฟิร์มโดย Here we go ซึ่งเป็นวลีเด็ดของฟาบริซิโอ โรมาโนโดยการบรรลุข้อตกลงทางวาจาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยไวนัลดุมจะย้ายไปสู่บาร์เซโลนา ด้วยการเซ็นสัญญา 3 ปีนะครับจนถึงเดือนมิถุนายนในปี 2024 ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะมีการเซ็นสัญญากันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยณตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงการเจรจาต่อรองขอลดค่าจ้างของจินี่ ซึ่ง ก็แน่นอนนะครับจะต้องย้ายไปอยู่กับโรนัลด์ คูมันที่บาร์เซโลนาโดยค่าเหนื่อยนะครับเบื้องต้นนั้นอยู่ที่ 90,000 ปอนด์เท่านั้นเองนะฮะ ไม่ได้มีปัญหากันนะโรมาโนชูอูไนเอมลี่เป็นโค้ชที่ดีกว่า JK อัลเบร์โต โมเรโนนะครับอดีตแบ็กซ้ายชาวสเปนของลิเวอร์พูลบอกว่าสำหรับเขาแล้วอูไนเอมลี่เป็นโค้ชที่ดีกว่าเจอร์เก้นคล็อปโมเรโนนะครับปัจจุบันที่ค้าแข้งอยู่กับเบียร์เรอัลที่มีอูไนเอมลี่คุมทัพอยู่นะครับเคยมีประสบการณ์การเล่นให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลกับเจอร์เก้นคล็อปในถิ่นแอนฟิลด์4ฤดูกาลก่อนย้ายทีม ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเจอร์เก้นคล็อปนั้นสมบูรณ์แบบนะครับแต่อูไนเอมลี่ผมคิดว่าเขาเป็นโค้ชที่ดีกว่าโมเรโนก็พาเบียเรียลนะครับคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในการดวลจุดโทษชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนที่ผ่านมากล่าว เขารู้วิธีการดึงสิ่งที่ดีที่สุดของคุณออกมาเขารู้ว่าจะพูดอะไรในตอนไหนจะทำอย่างไรให้เอาชนะคู่แข่งได้และเขมือบคู่แข่ง ทีนี้โมเรโนยังยอมรับว่าเขารู้สึกผิดหวังกับช่วงเวลาท้ายๆที่ต้องเป็นตัวสำรองจนสุดท้ายแล้วต้องย้ายทีมออกจากลิเวอร์พูลการปกป้องผมจะหมายความว่ารักษาศรัทธาที่มีอยู่การให้โอกาสกับผมไม่ได้เกิดขึ้นเลยที่หงส์แดงลิเวอร์พูลผมไม่รู้ว่านั่นเป็นเพราะเจอร์เก้นคล็อปหรือสโมสรกันแน่หลังเกมในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกกับเซบีย่าเจมส์มิลเนอร์ก็ได้ลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายแทนผมโค้ชเลือกนักเตะที่เล่นกองกลางถนัดขวามาเล่นตรงนั้นมันก็แสดงแล้วว่าเขาไม่ต้องการผมแล้วล่ะครับ แข่งดังโต้ข่าวย้ายหนีลิเวอร์พูลลั่นขอพิสูจน์ตัวเองในซีซั่นหน้า นาบีเกต้านะครับกองกลางของสโมสรลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันว่าเขาต้องการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปในฤดูกาลหน้าและมีข่าวเรื่องการย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจาก The Atlantic ดาวเตะในวัย 26 ปีนะครับย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงเมื่อปี 2018 ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 52 ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวก็ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้เลยตลอด ช่วง 3 ซีซั่นที่ผ่านมาโดยในฤดูกาลนี้รับโอกาสลงสนามไปเพียงแค่ 15 นัดเท่านั้นเมื่อรวมทุกรายการส่วนมากจะไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากได้รับบาดเจ็บ ด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้มีรายงานเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าเอเจนต์ส่วนตัวของเกต้าก็ได้เปิดโต๊ะเจรจากับทางด้านแอตเลติโกมาดริดเพื่อหาทางดึงนักเตะของตนให้ย้ายไปค้าแข้งในลาลีกาสเปนในขณะที่แชมป์ลีกสเปนก็ให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันนะครับ โดยอาร์ตสื่อชื่อดังของแดนกระทิงดุรายงานเพิ่มเติมนะว่าเกียต้าและทางเอเย่นต์ของเขาก็ได้มีการพูดคุยกับดิโก้ซิโมโอเน่กุนซือใหญ่ของทีมตราหมีเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากเขามองว่าไม่เห็นอนาคตตัวเองในถิ่นการค้าแข้งของแอนฟิลด์อีกต่อไปแล้ว อย่างไรก็ตาม The Athletic สื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษระบุว่ากองกลางลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวแล้วโดยเขาแสดงความต้องการที่จะอยู่ในถิ่นเมอร์ซีไซด์เพื่อพิสูจน์ตัวเองในซีซั่นหน้า โดยหงแดงกำลังจะเสียจอร์จิโน วานัลดุมให้กับบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์ ซึ่งจะทำให้พื้นที่ในแดนกลางเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นทำให้เกต้ามองว่านี่แหละจะเป็นโอกาสที่เขาจะต่อสู้เพื่อลงสนามเป็น 11 ตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ